เฮาสิมาตามหาเสียงจากถังขยะหม่องนั้น ว่ามันเป็นเสียงหยัง หรือว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของผีร้ายหรือเสียงจากพระเจ้าที่ประทานมา โอ้ ไฟดับอีกแล้ว เบิ่งนี่ ตุข่อยรับบ่ได้เด้ เบิ่ง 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 ไฟดับอีกแล้วนี่ ติดๆ ดับๆ อยู่จั่งซั้นน่ะ เขาคือบ่จ้างช่างมาซ่อมให้มันดูแล้วดูดีไปเลย ฮะ ตุข่อยนี่รับบ่ได้ มันฮ้างหลายเลย โอ้ โอ้ มันตัดดับอีกแล้ว มันเป็นตาย้าน คือว่ามัน หรือว่ามันเป็นเสียงของ เฮ้ย หรือว่ามันเป็นสิ่งที่วิญญาณร้าย หรือวิญญาณร้าย หรือหยังนั่นล่ะ หรือผีร้าย หรือหยัง มันสิงสถิตอยู่ปลั๊กไฟนั่น ตุข่อยว่าไปตามเสียงจากถังขยะนั่นเลยดีกว่า Let's go. โอ้ เบิ่งไฟดับอีกแล้ว เฮ้ย ภาษาเงิน 40-50 บาท มันคือจ้างบ่ได้ภาษาช่าง เฮ้ย ช่างเป็น มันคือช่างได้ มาเบิ่งนะ เสียงมาจากไหน โอ้ย โอ้ย เบิ่ง เบิ่งกัน
เบิ่ง เบิ่งเหรอ เบิ่ง เบิ่ง เฮ้ย
นี่ทุกคนว่าเสียงเมื่อกี้นี่มันเป็นเสียงของผีร้าย ทุกคนว่าเฮาไปตามหาผีร้าย เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยว เบิ่งถังขยะก่อน
เบิ่ง เฮ้ย เบิ่งคืออะไรอ่ะ
มันแปลว่าดูครับ ดูหรือมอง See เหรอครับ หรือ look หรือ
Look look ถังขยะ
เออ เรา look ถังขยะแล้วเนี่ย เบิ่ง แม่บ้านก็บ่มี โอ้โห มึง เบิ่ง โอ้ย มันไง มีเค้กพร้อม โอ้ย ไปดีกว่าเฮา โอ้ บ่ไหว บ่ไหว เห็นแล้วมันเกิดกิเลส โอ้ย เฮ้ย เสียงหยังเนี่ย ไปเบิ่งกันไหม เบิ่งกันไหม ทุกคนว่ามันน่าจะเป็นเสียงของหนู หรือเสียงของหยัง เฮ้ย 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 ไฟดับอีกแล้ว จ้างช่าง เฮ้ย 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 แม่งยัง มันคือมีเสียงหลายปานนั้น ทุกคนว่าเขารีบแล่นเลย ตามมา ตามมา เออ ทุกคนว่ามันเป็นตาย้านอยู่ เป็นตาย้าน เป็นตาย้านอยู่ โอ้ นี่ เห็นปะ ทุกคนว่าไฟมันตก ไฟมันพอแล้วเหรอ เบิ่งนี่ เบิ่ง เบิ่ง เข้าไปเบิ่งนี่ ซ่อมปะ มึงไปซ่อมเบิ่งไปดู ไป
ซ่อมไฟนะ
เนี่ย มันก็จิ้มลงไปทำไม เออเปิดไมค์ก็ดูเปิดไมค์ก็ดู
เปิดใหม่เปิดใหม่ดูนะ
โอ้ยไม่เสียงพร้อมเห็นว่ามันห้างแล้วเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเป็นหลอดประหยัดไฟเบอร์หาเบอร์หา นี่คือหลอดประหยัดไฟที่มันถูกต้องตาม หลักวิชาการไปดีกว่าครับ โอ้ยโอ้มันเป็นตาย่านอีหลีเลยโอ้ มา ทุกคนว่าเขามาเบิ้งกันดีว่าเบิ้งหมองนี่ ใช่ไป เห็นไหม เนี่ยซ้ายพวกนี้เป็นที่รักของหมู่เฮา เฮาเคารพหรือโปรดปรานเขามากเขาคือพี่ซ้ายหรือเป็นบุคคลที่แสนดี บุคคลที่แสนดีของเราเขามีนามว่าพี่ท็อปแต่ตัวข่อยว่า เขาสิบ่ได้อาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์นี้หรือตึกแห่งนี้ ทุกข่อยว่า เขาต้องตามหาคนผู้นี้ให้เจอ ทุกคนว่าตามมาเลยดีกว่า นี่เสียงนั่นมั้ครับ เบิ่งเสียงนั่น ทุกคนว่าน่าจะเป็นเสียงของ ไม่เป็นบุคคลที่อยู่ในนั้นก็เป็น คนที่ เป็นผีแหละเป็นผีประมาณคนหรอกเป็นผีเป็นซอมบี้เป็นอย่างนี้ทุกคนว่าเขาไปเบิ่งกันมั้ย นั่นมาเลยตามทุกคนมาเลย ทุกคนว่าทุกคนได้ยินเสียงแปลกๆนะครับแม่นบ่คุณหมี
แม่น แม่นแล้ว
มึง เรียนรู้กูไวมานะอุ้ยเป็นหยังน่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงติมึงแม่นบ่ ที่ทำเสียงเนี่ยทุกคนว่าบ่แม่นแล้วมันตายแล้วไปดีวะ โอ้ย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 เป็นหยังน่ะ ฮัลโหล โอ้ ท่านตายด้วย โอ้ยโอ้ยจะตกใจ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 อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆบอกอยู่ซื่อๆเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงอยู่ไปเลยกูมาซอยมึงแล้วไปเลยเอาไปดีกว่า มันสงบนะกูคอยรับมาได้ อยู่ซื่อๆมึงอะอยู่ซื่อๆเออนั่นแหละไม่เป็นอย่างมันขึ้นมาสูดยาดมมัน เอาใส่ผิดด้านอีกโอ้ยบักปึก เป็นยังไงถามนะมึงมันมาที่
ข้า
ทำเสียงทำเสียง
หนีตัวหนึ่งอยู่
ตัวใหญ่
ตัวอะไรไม่รู้
ติโอ้ยมันก็เป็น
มันทำเสียง ราม
คำราม โอ้ย เอ้ามึงแล่นไปใส่ เอ้ย มันอยู่นี่นะแผลมันก็ถือบักนั่นลากไปจักหน่อย
มืดจังเลยอ่ะ
โอ้ ทุกคนว่าผู้นี่แหละสิเป็นผู้ ก็คือ คล้ายๆบุญค้ำนั่นแหละ บุญค้ำนี่เคยดูว่าเส้นทางสู่เขาพระศิวะเคยดูป่ะ เขาก็คือบุญค้ำเนี่ยคือพานพื้นเมือง นี่แหละสุดยอดโอ้ยโอ้ย เอาไปป่ะ โอ้ยโอ้ยมันยังไง โอ้ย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 ทุกคนว่า
ปลุกไม่ตื่น
ไปเบิ้งเขาดีกว่า ไป คุณ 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 ทุกคนว่าเข้าไปดีกว่าทุกคนว่ามันไปปลอดภัยแล้ว โอ้ยมันเป็นแต่ยากหลายไปดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยังไงโอ้ยไฟคือดับโอ้ยโอ้ยโอ้ยบักสร้างบ้านโอ้ย บักปอบคนอยู่นะมึงสิบ่ตาย ย่านตายติฮะ โอ้บ่ไหวบ่ไหว โอ้ติดอีกแล้ว มันหายไปไหน มันหายไปไหนทุกคนว่าเขาอยู่บ่ได้หรอกหนีดีกว่า มึงทุกคนวันแรกหนีดีกว่า
เฮ้ยรอกูด้วย ตอง
เฮ้ย
กูเป็นใคร กูเป็นใครเนี่ย ไอ้นี่เป็นใคร ไปเถอะ ตามมาเร็วตากล้อง
โอ้ย ล่าอะไร ยาดม
อย่าดมอย่าดม
ดมไหน
อย่าดม
ดมแมวมึงไม่ได้ดมกูกูถามมึงมึงถามมึงเนี่ยอยู่ไหนมึงดมอยู่กูฉันจะเอาเลย
อย่าต่อยกัน อย่าต่อยกัน ไม่เอาไม่ดีเลย
บ่บ่บ่อย่างบ่อย่าง
มา
บ่มีดมบ่อย่าง ไปดีกว่าครับ ระวังกูขอว่ามันไม่ดีมันไม่สิ่งไม่ดี
สวัสดี
อ่ะไม่อย่างนี้
มานี่มานี่
มึงไผ่ มึงไผ่
เฮ้ย เฮ้ยอย่าดม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียกเข้าไป
ออกมาออกมาอุ้ย
อย่าดมอย่าดม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไผ
ขวา
มึงไผเดี๋ยวกันมึงไผมึงน่ะไผ
กูไม่รู้กูเป็นใคร
มันคือเป็นจั่งซั้นมันเป็นจั่งใด
มึงมาจากไหน พูดเชี่ยอะไรไม่รู้เรื่อง
มันคือว่ามึงคือใครมึงคือใครที่มันแปลว่าคุณชื่ออะไรคุณมาจากไหน
อ้าวไม่ใช่พูดอีสานทำเหี้ยแต่พูดภาษาที่ได้
คือว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของทุกข่อยทุกข่อยว่าได้ซ้ำนั่นล่ะ
เป็น character
แม่นแม่นแม่น
เป็นเพื่อนกัน จับมือกันทำไมอ่ะจับอ่ะไอ้ที่นี่อีกแล้วมันเป็นใคร
บักซาดหมาทุกข่อยว่าเขาอยู่บ่ได้ดอก
เมื่อกี้ให้
มันโอ้ย